อ่ะตรงกลางนะอ่ะเป็นไงบ้างที่สุดการรอคอยของเราแล้ว
ครับตื่นเต้นมากๆวันนี้
อืม
premiere night ของ Knockout ครับ
ใช่
แล้วก็มีแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยที่จะมาดู
อืม
อี พี ที่หนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของ อี พี ที่สอง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนับวันถอยหลังทุกวันเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะวันที่สิบสามเมื่อไหร่จะวันที่สิบสามอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนนะเห็นการแสดงที่พวกเราทุ่มเทจริงๆอะครับอืม
ตลอดระยะเวลาการทำงานของซีรีส์เรื่องนี้มันมีความยากขนาดไหนสำหรับเรา
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องมันไม่เชิงคำว่ายากครับมันคือความตั้งใจที่เราแบบพยายามจะทำให้ทุกคนได้ดูว่าเออเราอะรักซีรีส์เรื่องนี้จริงๆทั้งเรื่องคิวบูการต่อยมวยอย่างเงี้ยเราพยายามแบบเน้นจังหวะมวยไทยต่างๆให้ทุกคนอะเข้าใจว่าเออเนี่ยมันซีรีส์เรื่องเนี้ยมันคือซีรีส์มวยไทยที่อยากให้ทุกคน
ครับ อืม
เรียนรู้ครับใช่
ครับ ถ้าถามว่ายากไหมกันว่ายากยากมากสำหรับกัน เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่การแสดงด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เน้นเรื่องกับเอ่อเกี่ยวกับแอคชั่นแล้วก็คิวบูอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษแล้วก็ทั้งเรื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าคิวบูประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นคิวบูเนี่ยทุก อี พี เลย
อืม
ครับผมทั้งต่อสู้กันบนสังเวียนแล้วก็นอกสังเวียนนะครับ ก็โอ้โหถือว่าซ้อมคิวบูกันแบบเท่าๆกับการจำ dialogue เลยครับ
ใช่เพราะว่าทุกการต่อสู้มันมีความหมายหมดมันมีความหมายทุกตัวละครครับใช่
อย่างกันเนอร์รู้สึกไงบ้างเพราะว่าพี่ตีค่อนข้างให้เล่นจริงไม่ใช่ stand-in มันต้องเตรียมตัวขนาดไหน
โอ้ คือผมผมไม่เข้าใจคำว่าใช้ stand-in ไปเลยครับ เพราะว่าทุกซีนก็คือเล่นจริงแล้วก็เล่นเองไปหมดเลย
เล่นเองเล่นจริง อืม
ครับผม แม้กระทั่งแบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับหน้าเราอะเราก็ต้องเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนที่พี่แก๊ปบอกไปเมื่อกี้ก็คือหนึ่งหนึ่งซีนอะมันเล่นหลาย
อืม ใช่
cut
อืม
มันมีทั้งรับกว้างรับแคบอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเหมือนวันนั้นอะไปถ่ายที่สนามมวยที่รังสิตก็ถ่ายอยู่อย่างนั้นตั้งตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงจนถึงแบบเย็นเลยอะประมาณสองทุ่มอะครับคืออยู่บนสังเวียนอะแบบหลายชั่วโมงมาก
อืม ใช่ อืม อืมใช่
อืม
แล้วมันเป็นไงบ้างเขาต้องการได้แบบไหน inner แบบไหน
ก็แต่ละครั้งแต่ละการต่อสู้เนี่ยความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือนกันครับ
อืมใช่
ซึ่งช่วง อี พี แรกๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกอีกแบบนึง อี พี หลังๆเนี่ยก็จะรู้สึกอีกแบบนึงมันทำให้คนดูเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็ร่วมเดินทางไปกับตัวของตัวละครด้วย
ตัวละคร
ตัวละครตัวนี้บุคลิกของนักมวยยังไง
สำหรับทันนะครับเป็นคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนใน ดังนั้นอ่ะคนอย่างทันอ่ะมันต้องมีใครบางคนที่มาคอยสะกิดหรือว่ามาคอยทำลายกำแพงตรงนั้นอ่ะ ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือคีนนะครับผมซึ่งรับบทโดยพี่ไนท์นั่นเอง
ครับอืม
อาคีเป็นไงบ้างทำไมเราต้องมาทลายกำแพงหัวใจเขา
ก็เอาจริงๆ ถามว่าทำไมต้องทลายหรอ เป็นเพราะว่าเอิมเรียกยังไงดีอ่ะ เป็นคนที่แบบว่า อยากจะลองคือเราอ่ะมีความสู้อยู่ในตัว ถึงแม้เราจะไม่ได้บู๊ภายนอกแต่เรามีความสู้ในใจ เราก็อยากจะสู้แล้วก็ต่อยกำแพงของเขาออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าแบบข้างในนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะดึงเขาออกมาใช่
อย่างที่ความที่การแบบต้องเหมือนในซีนกับซีนต่อยมวยมันต้องมีโชว์ body เรากังวลกับสองคนไหม กับเอิร์ธกับเออแอป
อ๋อ ก็มีบ้างครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าเทียบถึงประสบการณ์ในการแบบว่าเข้าฟิตเนสหรือว่าเล่นยิมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ต้องให้พี่เขาก่อนอยู่ละครับผมเรื่องความแบบว่า muscle เรื่องความแน่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยกให้พี่เขาทั้งสองคนแต่ว่าถามว่าถ้าเออในเมื่อเราได้รับบทบาทของทันแล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับก็ไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องของ
เออ ใช่
body ครับก็พยายามมองข้ามไปแล้วก็มองแค่เรื่องของคิวบูแล้วก็
acting
acting อะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมอย่างซีนน้ำมันมวยเราจะได้เห็นแค่ไหนถ้าพูดถึงเรื่อง เอ็น ซี น้ำมันมวยอย่างเงี้ย
นวดน้ำมัน
เออ
อ่าเพราะว่ามีอยู่ใน pilot
มีอยู่ใน pilot trailer นิดนึงใช่
แล้วก็ trailer ด้วย ครับ ครับกับน้ำมันมวยใช่ไหมครับ
ครับ น้ำมันมวย
สีนวดน้ำมันกันอ่ะ
เป็นไงพี่ไหนต้องไปเรียนนวดปะ
ก็
เอาไปเลย
ต้องแบบพี่ตีเขาก็ส่งคลิปให้ดูว่าเออการนวดที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเออ
ครับ
เออที่แบบไหนเขาส่งคลิปอะไรให้ดูก่อนพี่ตีส่งคลิปอะไรให้ดูไหน
ไม่ใช่คลิปนวดแบบว่าถูกต้องแบบว่าตามหลักวิ
เออ
อ๋อ
วิชาการใช่มันต้องนวด <laughs> มันต้องนวดให้โดนจุดอะไรอย่างเงี้ยเอ
ครับ
อใช่ครับ
แล้วจริงๆนายไปฝึกยังไงนายไปฝึกยังไงมันต้องเริ่มจากจุดไหน
โดนโดนไปหลายจุดเลยครับโดนโดนฮะ
โดนไปไหนจุด เออมันต้องไปฝึกยังไง
อะไร
มันต้องเน้นทีละจุดเออ
เอออ่ะเริ่มจากเริ่มจาก
เริ่มจากยังไง
ฮะ
เริ่มจากยังไงต้นขา
อ่ะเริ่มจากต้นขาก่อนอะไรเงี้ยอืมเอาจริงๆนวดจริงๆเขาก็ไม่มีนวดตรงซิกแพคของเราแต่ว่าคือเล่นไปแล้วมันก็เออสักหน่อยก็ก็แล้วต่ำลงมาเออ
ครับผม อ่า
improvise เหรอ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟหน่อยครับ
อ๋อ improvise ขึ้นมาก็คือจากต้นขาขึ้นมาถึงซิกแพค
ใช่ปกติเขาจะมีแค่ต้นขาพวกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบเป็นไหนก็ตรงนี้แล้วก็ลงมาหน่อยเอ๊ะ
ครับ เออเล่นเองไงเล่นเองไอ้นี่เราก็เคิมเราก็เอาบ่อยให้เขาทำแบบเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
กันเนอร์งงนะ
อะไร
อยู่ดีก็ improvise ขึ้นมาถึงซิกแพค
คือตอนแรกก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีพี่ไนท์เขาแบบว่ามานวดถึงแบบข้างบนตรงนี้อะไรเงี้ย
เออ
แต่แต่ก็แบบคิดว่าเออเขาก็คงอยากจะตั้งใจปั้นซีนตรงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช
แล้วเราก็เคิร์มไปด้วยอะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเลย
่
อ่ะแล้วเขารู้ถูกถูกจุดไหม
<laughs> ก็ก็ถูกครับก็เป็นจุดที่แบบปวดปวดรู้สึกเมื่อยกล้ามเนื้อพอดี
เออ เออ ใช่แล้วนวดจริงไงก็เลยแบบว่าผ่อนคลาย
ครับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่า เอ็น ซี ก็คือเราไปทุกที่ที่อำนวย
อืม
ก็อยากอยากให้ดูอยากให้ดู
คือต้องบอกกันว่าซีรีส์เรื่องนี้มันแบบมีความเร่าร้อนเพราะฉะนั้น เอ็น ซี มันก็ จะต้องเร่าร้อนตามเออก็เลยแบบว่ามีความแปลกใหม่หลายๆอย่างที่แบบว่าทุกคนเห็นก็น่าจะเซอร์ไพรส์ตอนเห็น เอ็น ซีครับ
อย่าบอกว่า อินซีมีทุก อี พี เหมือนฉากแอคชั่นนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
เอาไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ไปดูดีกว่า
ไม่งั้นถามกันเรื่องกันระหว่าง เอ็น ซี กับ action อันไหนยากกว่ากัน
เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ เอ็น ซี อ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าเราอ่ะเล่น
อืม
เอ็น ซี กันตั้งแต่ตอน pilot เรารู้สึกว่าคลิกกับพี่ไนท์มากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมัน safe ไปหมดเลย
อืมใช่
คือเราก็ให้เกียรติกันพี่ไนท์ให้เกียรติกันกันก็ให้เกียรติพี่ไนท์อะไรอย่างเงี้ยคือตรงไหนที่เราบอกว่าโอเคมันได้แค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไปสุดแค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ถลำลึกไปกว่านั้น
ไม่มีไม่มีการ improvise ครับเพราะว่าการ
ครับ
improvise เอ็น ซี เนี่ยมันไม่ควรอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันว่าเล่นได้เท่าไหนประมาณเท่าไหนตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วใช่
อืม ครับ ครับก็เลยก็เลยไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น ซี เท่าไหร่
อืมใช่
หลักๆก็จะไปห่วงเรื่องเกี่ยวกับแอคชั่นมากกว่าครับ
อืม
จะมีการซ้อมกันไหมนัดแนะกันก่อน
อ๋อแอคชั่นหรือว่า เอ็น ซี นะครับ
เอ็น ซี นี่แหละค่ะ
อ๋อเอ็นซี
เอ็น ซีซ้อม
คือพี่ติเขาจะแบบเดินมาแล้วก็บอกว่าประมาณนี้นะแบบว่าเออจับตรงนี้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 อะไรอย่างนี้ก่อนแล้วแบบว่าเราก็แบบคุยคุยกันว่าเออได้ประมาณไหนดีกว่าอะไรเงี้ยอืมใช่
อ่า อ่า ใช่ใช่ อืม ครับอืม ครับ
ก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบพี่ตีแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะโอเคไหมอะไรเงี้ยแบบขายขายพี่ตีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ขายขายครับ
เออแบบ
เวลาเวลาเขาขายเราซื้อไหม
ไม่เวลาเราขายพี่ตีอะบางครั้งพี่ตีก็ซื้อนะมันแบบเออมีความแบบชอบพี่ตีตรงที่แบบว่ายอมให้เราใส่ไอเดียไปด้วยอะไรเงี้ยคุยกันใช่ครับ
อืม
อย่างใน part มวยเราจะได้เห็นจริงจังเลยใช่ไหมไม่ใช่แค่มุมกล้องสด
จริงจังครับเพราะว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าต่อยแล้วก็โดนหน้ากันจริงๆครับแล้วก็มีแบบพวกรอยช้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีอืม
หลังจากที่เล่นเสร็จอะโอ้ถามพี่นายได้เลยคือ
ใช่
รอยช้ำแบบเต็มตัวแบบรอยขีดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าตอนตอนที่เราต่อยอะไม่ไม่รู้สึกเลยนะว่าเจ็บเหมือนเหมือนเราต่อยจริงๆอะเหมือนเราได้แบบว่าเข้าสู่สังเวียนจริงๆอะแต่ว่า
อืม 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 อืม
พอลงมาจากตัวสังเวียนเสร็จแล้วสั่งคัดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาดูเอ้ามีแผลเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีแผลมีบาดแผลอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
โอ้มีการผิดคิวกันบ้าง
มีครับ
มีถึงขั้นแบบผิดคิวต้องพักกองบ้างไหม
ไม่มีครับไม่ไม่มีแบบว่าถึงขั้นกับเลือดตกยางออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเรามีพี่ๆทีม stunt ที่คอยดูแลพี่ๆที่สอนคิวบูอะครับคอยกำชับว่าเออถ้ามันควรจังหวะเป็นแบบนี้อะไรก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีผิดพลาดมากเท่านั้น
ใช่ อืมครับก็หนักๆเนี่ยมันการคิดว่าบนสังเวียนอะไม่หนักหรอกเพราะว่ามันเป็นซีนแอคชั่นที่อยู่ระหว่างคนสองคน
อืม อืม
แต่ว่าซีนที่อยู่นอกสังเวียนอะที่ต้องแอคชั่นกับคนอื่นหลายๆคนนะครับ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรด้วยเนาะอืม
อืมครับมันมันมันยากตรงที่ว่าเอ๊ะเราต่อสู้กับคนนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องไปต่อสู้กับคนข้างหลังอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็น step step ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มี ไปรับกับคนอื่นอีกอะไรเงี้ยมันเลยยาก
นั่นแสดงว่าในเรื่องนี้คือกันเนอร์นี่ก็คือแอคชั่นตลอดบู๊ตลอด
ใช่ครับ
ทั้งบนสังเวียนและนอกสังเวียน
และนอกสังเวียนครับผม
ทุกสถานที่เมื่อกี้บอกว่ามีหนักใจไหนหนักใจเรื่องคุณตัวละครเรื่องความเป็นดราม่าด้วย
ใช่ครับ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอลูก
คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นเป็นเรื่องแรกที่ผมเล่นนะครับอืมแล้วก็คือมันยากตรงที่ซีนซีนหนึ่งอะครับมันมีหลายอารมณ์มากคือมันไม่ได้แบบเข้ามาปุ๊บร้องไห้เลยมันมีแบบเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นด้วยมีแบบบางบางฉากที่แบบเราต้องวิ่งมาจากไกลๆเพื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆอย่างรวมกันแล้วก็หลายอารมณ์ด้วยมันก็ยากแต่ว่ามัน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันถือว่าเป็นความโชคดี เพราะว่าตอน pilot อะครับมีครู acting coach มาช่วยสอน แล้วก็ช่วยบอกวิธีการแบบเทคนิคต่างๆ ว่าเออเราเวลาเข้าดราม่าเราควรเริ่มจากอะไรก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบชอบตัวเองไปเลยที่แบบเออเวลาเราแบบไปถ่ายทุกครั้งอะเราจะเรียนรู้แล้วเราก็จะรู้ว่าเออตัวเองพัฒนาไปถึงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยมันเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาครับ
มีคนข้างๆช่วยส่งอารมณ์ขนาดไหนเวลาเจอที่
ส่งส่งเก่งมาก <laughs> ส่งเก่งมากแบบคือตอนแรกๆที่แบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความยากเวลาเราส่งส่งอารมณ์ให้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือพอเล่นไปสักพักอ่ะมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นมนต์วิเศษที่แบบผมก็อธิบายไม่ถูกคือที่แบบมองผ่านสายตาก็รู้ว่ามันคือส่งอะไรมันคือแบบ magic ของการแสดงที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเออ
ไหน
ใช่ใช่คือเข้าใจเลยว่าที่เขาเล่นกันแล้วมันส่งอารมณ์กันอ่ะมันคืออะไรใช่
ระหว่างน้ำตาของไนท์กับเหงื่อของกันเนอร์ไหนใครเยอะกว่ากันนะ
พอๆกัน
พอกันเลย
พอกันเลย
<laughs> เสียแบบเออแบบอันนี้เสียเหงื่ออันนี้เสีย
ครับ
อ่า
น้ำตากัน <laughs> ใช่
เอาให้ฝากเลยนะ
อ่ะฝาก อี พี แรกให้ดูยังไงบ้างให้เตรียมรับแรงกระแทก
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ก็อ่ะก่อนเลยก็ อี พี แรกนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนทำใจให้สบายๆ แล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้ด้วยก็ดีครับ เออว่า
เอ อ
อี พีแรกก็มีเสียงน้ำตาแล้วเหรอ
เผื่อ อ่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าให้เตรียมไว้ก่อนเลยอ่ะอืมใช่ครับอ่ะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเตรียมแบบทิชชู่เอาไว้กัดเผื่อทุกคนดูซีนที่แบบมันฮอปอะไรอย่างเงี้ย
ฮอปฮอปด้วย
เออใช่ใช่ฮอปฮอป
ครับ
การฝ่ายติดตามได้ทางช่องทางไหนอะไรยังไงทุกวันนี้
ก็ฝากติดตาม อี พี แรกนะครับผมของ Knock Out มันน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะดูเรื่องนี้นะครับผมก็สามารถสมัครเอ่อ วี ที วี นะครับผมก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ของ วี ที วี นะครับ on air พร้อมกันวันที่
ครับผม
สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ